ยินดีต้อนรับในช่วงของที่สองนะคะ ช่วงของที่สองเรามานั่งเขียนโปรแกรมผ่านระบบออนไลน์กันต่อด้วยเกมนะคะลูก ตามที่เราบอกเมื่อกี้นี้ คุณครูให้หนูจดไว้แล้ว วิธีการทำเราช่วยกันเฉลยแล้ว ต่อไปนี้เป็นคะแนน คะแนนเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอให้นักเรียนได้ตื่นเต้นเล่นนะคะ อ่ะเรามาดู เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพแป๊บ อ่ะ เอ่อ อ่ะอ่ะอ่ะอยู่เนี่ยเนาะครูอะงงไปหมดละ เกมอยู่ไหน เกมอยู่ไหน เกมอยู่นี่ เปิดหลายหน้าจอ อ่ะ เด็กๆเห็นเกมของคุณครูยัง เห็นเกมโอเค
เห็นแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารันต่อค้างที่เมื่อกี้ปึ๊บ อัน อันตอนแรกนะลูก ยังไม่ได้เฉลย เย่เลเวลสองของครูก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว มาถึงเลเวลสาม <laughs> เด็กๆสังเกตดีๆว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆต้องเดินพื้นที่สีขาวนะคะลูกสังเกตนะ สังเกตไหมเด็กๆคงข้ามผ่านสีฟ้าๆไม่ได้ เด็กๆต้องเดินบนสีขาว ห้ามไปชนสิ่งกีดขวาง เดินตามช่องทางสีขาว
ตามมอง
อ่ะ ดูดีๆนะคะ ว่าตัวเราอยู่ตรงนี้ ตัวหุ่นยนต์อยู่ไหนอ่าตัวหุ่นยนต์เราอยู่ไหน ตัวหุ่นยนต์เราอยู่นี่แวบๆแวบๆอยู่นี่ เส้นชัยเราอยู่ตรงนี้ เส้นชัยเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะที่รัก เด็กๆดูเลยว่าเด็กๆต้องเดินยังไง เด็กๆต้องเดินยังไง ใช้กี่คำสั่ง เดินยังไง ใช้กี่คำสั่งนะคะ ใช้กี่คำสั่ง ด่านนี้นะ เลเวลสามนะ เอาอย่างนี้ ถ้าครูให้เวลาในช่วงชั่วโมงสอนเนี่ย มันจะทันไหม ไม่ทันใช่ไหม เด็กๆต้องคิดใช่ไหมลูก ต้องใช้เวลาคิดนานไหม เดี๋ยวเราได้ไว้เป็นนอกรอบกัน นานไหม หรือหนูจะทำในชั่วโมงในนี้เลย สิบนาทีในนี้เลยเหรอ เอายังไงคะ ไหนเราลองมาคุยกันสิ จะเอาไปเป็นการบ้านคะแนน หรือจะทำในชั่วโมงเลย เอายังไงดี เอายังไงดี เร็ว อ้าว ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ตุ๊ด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 เงียบกริบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ เอายังไงดีลูก หนูจะทำในชั่วโมง หรือหนูจะเอาภาพกลับไปคิด จะได้ได้คะแนนเยอะๆ หรือยังไงคะ เอายังไงเอายังไง เอาวิรยาเอาไงเร็วเสนอความคิดเห็นตายแล้วเด็กๆหนูทำไงหนูก็บอกคุณครูสิลูกหนูให้
ง
หนูอย่าให้คุณครูนั่งเหงาพูดคนเดียวสิลูก เราจะเอาไปเป็นการบ้านหรือเราจะทำในชั่วโมงคะ
ค่ะ
ค่ะคืออะไร
ทำข้างนอกค่ะ ทำข้างนอกค่ะ
อ๋อเอาไปทำนอกชั่วโมงใช่ไหมลูกเอาไปเป็นการบ้านนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแคปหน้าจออันนี้ไปให้ลูกๆก่อน ว่า ว่าหนูจะเอาไปทำข้างนอกกันอ่ะโอเคฟังก์ชัน print screen เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้ในกลุ่มนะคะ ส่งไปให้ในกลุ่มนะคะ เอ่อป .สี่ นะคะ อันนี้คือโอ้ย
ครูคะแคปแล้วค่ะ
อ่าค่ะทราบค่ะเดี๋ยว เพื่อคนอื่นจะได้ อ่ะคุณครูส่งไปให้อีกหนึ่งรอบนะคะอำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆอีกหนึ่งรอบ เด็กๆแคปแล้วก็ไม่เป็นไรลูกอ่า นะคะอำนวยความสะดวกให้หนึ่งรอบทีนี้เดี๋ยวคุณครูแคปในส่วนของ เครื่องมือเครื่องมือหรือคำสั่งไปด้วยเดี๋ยวเด็กๆลืม นะคะ อ่าคุณครู คุณครูแคปที่มันเป็นสัญลักษณ์ เครื่องมือให้ด้วยเห็นไหมคะสี่เหลี่ยมสีเขียวๆสามคำสั่งหนูหนูเห็นแล้วนะลูก สามคำสั่งคุณครูทำให้แล้วเนาะเด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆจะต้องเขียนคำสั่งยังไง นะคะเป็นรูปภาพยังไงให้คุณครูคราวนี้ทำมาแบบ perfect เลยนะคะลูก ทำมาแบบ perfect เลยนะส่งคุณครูเลยนะคะ แล้วประเด็นประเด็น ประเด็นนะจ๊ะที่รัก คือลูกๆจะต้อง เขียนให้เรียบร้อย หนูจะเขียนเป็นรูปภาพก็ได้ เป็นรูปภาพเป็นชิ้นรูปภาพสีเขียวๆเนี่ยค่ะเป็นคำสั่งเนี่ยกี่คำสั่งและหนูๆต้องเขียนชื่อนามสกุลในภาพมาให้ครูเรียบร้อยไม่แบบหนูถ่ายปุ๊บแล้วส่งมาเลยคุณครูไม่รู้ใครเป็นใครนะลูก คุณครูขอทำตัวฉลาดน้อยนิดนึงหนูต้องมีชื่อในรูปภาพ นะคะหนูต้องมีชื่อในรูปภาพ โอเคไหมคะ โอเคไหม
ค่ะ
อ่าค่ะอ้าวทีนี้ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ลิงก์ ให้ลิงก์นักเรียนลองเอาไปเล่น อ่าเห็นไหมอำนวยความสะดวก ส่งเกมให้เล่นด้วย เอาไปทดสอบลองเล่น แล้ว แล้ว หนูทำการแคปหน้าจอมาให้ครูด้วย ว่าเด็กๆแต่ละคนเล่นถึงด่านที่เท่าไหร่แล้ว ทำให้ครูได้ไหมแคปหน้าจอมาให้ครูดูได้ไหมว่าหนูเล่นถึงด่านไหน
ได้ค่ะ
เอาเวลาว่างเอาเวลาว่างนะถ้าผู้ปกครองถามว่าทำอะไรกำลังกำลังจะ ใช้คำว่าอะไรกำลังฝึกให้ตัวเองเป็นหุ่นยนต์ อ้าวเล่นเกมอยู่นี่อ๋อเป็นวิชาวิทยาการคำนวณนักเรียนฝึกฝนในการเล่นเกมแต่ไม่ใช่เด็กๆเอาแต่เล่นเกมเด็กๆต้องทำงานบ้านเด็กๆต้องทำการบ้าน ให้เรียบร้อยและเอาเวลาว่างเนี่ยมาเรียนรู้เดินหน้าซ้ายขวากี่ก้าวจะได้คล่องๆนะคะ ต้องใช้สัญญากับครูก่อนว่าต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะไม่เอามุ่งอยู่แต่หน้าโทรศัพท์นะลูกเดี๋ยวผู้ปกครองว่าอะไรเนี่ยครูส่งอะไรมาให้เนี่ยเกมอะไรอ่ะลูกลูกไม่ทำงานทำการไม่ทำการบ้านวิชาอะไรเลย เล่นอยู่แต่ของครูชาไม่ได้นะลูก อย่าให้มีกระแสกลับมาหาครูแบบนี้นะ เกมที่ให้เป็นประโยชน์ให้นักเรียนคิดเป็น ไม่ใช่ให้หมกมุ่นนะลูกให้หนูคิดเป็นเดินเป็นเลี้ยวซ้ายเป็นนับก้าวเป็น นะคะเป็นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะลูกอันนี้คือการเรียนออนไลน์แบบเบื้องต้น การเขียนโปรแกรมโดยที่เรายังไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้นักเรียนก็จะคิดอย่างเป็นระบบได้นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะส่งเกมนี้ให้ อ่าคุณครูจะส่งเกมนะคะแล้วอย่าลืมใครที่ได้เกมไปวันนี้ ใครที่ได้เกมไปวันนี้แคปหน้าจอมาให้ครูด้วย นะคะ ใครเล่นถึงด่านสุดท้ายได้มีรางวัล บอกได้เลย ใครเล่นถึงด่านสุดท้ายได้มีรางวัล มีรางวัลอ่ามีรางวัลแน่นอน มีรางวัลแน่นอนบอกได้เลยแต่ต้องแคปหน้าจอมาให้ดูนะต้องแคปหน้าจอมาให้ดูเป็นระยะระยะนะไม่ขี้โกงแบบอยู่ดีๆส่งมาโอ้จบเกมแล้วไม่ได้ เล่นวันนี้ถึงด่านไหนต้องส่งมาให้ดูเล่นวันนี้ถึงด่านไหน ขอเป็นวันศุกร์หน้า ครูจะขอดูคนที่เล่นได้ด่านไกลที่สุด นะคะคุณครูคุณครูส่งมาแล้วนะ ใครเล่นได้ด่านไกลที่สุดครูชามีรางวัล อ่า ใครถ้าสมมติไกลเหมือนกันเลเวลได้เดียวกันก็ครับผม
ครูชาครับ เขาให้เขียนชื่อด้วยวะครับ
เขียนชื่อด้วยครับ
โทรศัพท์ผมพิมพ์ไม่ได้ครับ
อ๋อหมายถึงอะไรลูกหมายถึงในเกมเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรค่ะหนูแคปหน้าจอ เวลาหนูเล่นเกมใช่ไหมหนูแคปหน้าจอ
ครับ
แล้วหนูก็ส่งมาส่วนตัว
ครับ
ครูครับวันนี้ผมเล่นถึงด่านนี้แล้วครับเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นหลักฐานเป็นหลักฐานในเฟซส่งมาส่วนตัวนะส่งในกลุ่มเดี๋ยวเราลื้อดูยากครูครับวันนี้ผมถึงด่านนี้แล้วครับอ่ะวันต่อไปหนูเล่นคุณครูจะดูถึงวันสุดท้ายคือวันศุกร์หน้า
ครับ ครับ
วันศุกร์หน้า
เปล่าเพราะว่าโทรศัพท์ผมแป้นพิมพ์มันไม่ขึ้นให้
อะไรไม่ขึ้นให้คืออะไรลูก เกมเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่ขึ้นให้นี่คืออะไร
มันกดแล้วมันก็ไม่ขึ้นครับ แป้นพิมพ์
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเล่นรวมกับใครล่ะ สมมติหนูเล่นรวมกับตูหรือใครก็ได้ลูก จับคู่กันก็ได้ ช่วยกันเล่นก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเคไหม โอเคไหมลูก
ครับ
เออ ไปช่วยกันเล่นก็ได้ แล้วบอกครูว่าเล่นกี่คน เล่นกันกี่คน ช่วยกันเล่นกี่คน บอกครูแบบนี้นะลูกนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
ครูชาว่า อ้าวมันหายไปไหนหมดอาทิตย์อาทิตย์หลุด
ค่ะ
จ้าจ้าโอเค อาทิตย์ก็หลุดไปหมดละอ่ะ งั้นวันนี้เด็กๆ คุณครูก็เอาเท่านี้ นักเรียนได้มีเวลาไปนั่งเล่นเกม จุ๊บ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 อย่าลืมนะ ใครส่งให้ดู ใครได้เลเวลสูงสุด มีรางวัล มีรางวัล แล้วอย่าลืมทำข้อสอบ ไม่ใช่ข้อสอบสิ ใช้คำว่าข้อสอบดูมันยิ่งใหญ่ ทำเกมเพื่อเป็นเก็บคะแนน เก็บคะแนนพิเศษนะคะ เกมเก็บคะแนนพิเศษนะคะ ใครทำได้ก็เก่งอ่ะ ก็เก่งกว่าเดิมแน่นอน อ่ะ โอเค วันนี้ก็เพียงเท่านี้ เราไว้เจอกันใหม่ หรือ หรือถ้าน่ารักแบบนี้เดี๋ยวเราอาจจะมีนอกนอกตาราง อาจมีนอกตาราง แล้วอาจคุณครูอาจจะรวมกลุ่มเฉพาะเด็กที่ชอบเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ ชอบแบบ เออแบบสนุกอ่ะ คุณครูอยากทำแบบเนี้ย คุณครูอยากอยากมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีมากกว่านี้ คุณครูจะมีกลุ่มพิเศษให้ เดี๋ยวเราจะรวมทั้งป .สี่ ป .ห้า ป .หก นะคะ แล้วก็รวมม หนึ่ง สอง สาม เอาเด็กที่ชอบและสนใจ คุณครูก็จะส่งเสริมให้นักเรียนเป็นเด็กที่ฉลาดทางด้านเทคโนโลยีเรื่องของการเขียนโปรแกรมไปเลย ฝนตกแหละเด็กๆ โอเคนะคะ โอเคแล้วเราเจอกันศุกร์หน้านะคะลูก
ค่ะ
โอเค ส วัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ